สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆเด้อครับผม พ้อกันอีกแล้วตอนเช้าๆกับคุณหมอ หลังจากเมื่อคืนนวดไปแล้วครับ คุณหมอหาก็กลับมาครับนี่ ไปเที่ยวมา โอ้อะไรลูกอะไรอะไรอะไรหืม ครับ จังใดกะบ่าวแตนกับฟูฟูกะ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณสำหรับยอดกดไลค์ ยอดติดตาม กะบ่าวแตนกับคุณหมอกับเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อครับ โอเคโอเคโอเคโมโหคุณหมอโมโห <laughs> อะไรอะไร นี่ครับ ไปเที่ยวมาครับนี่ ทักทายกันตอนเช้าๆครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็โควิดระบาดครับระวังเด้อไปไสมาไสก็ได้ สวมแมสปิดปากนำครับ ก็ช่วงนี้รัฐบาลก็ประกาศ ล็อกดาวน์บ่ ให้อยู่บ้านอยู่บ้านครับ ยิ่งปทุมธานีมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่ รัฐบาลเขาบอกนะครับว่าให้ งดออกจากบ้านตั้งแต่3 ทุ่มถึงตี 4ของจังหวัดปทุมธานีเนาะครับ โอเคอะไรเนี่ย หืม โอ้ ครับโอ้ นะ นะอืม อืมอืม อยากไปครับอยากไปอยากไปนะ ครับ จังใดก็ขอบคุณขอบอกขอบใจหลายๆเด้อครับพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้กันครับ พ้อกันเช้าๆกับคุณหมอครับผม พูดคุยทักทายกันเนาะ อืม อืม ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณนะคะบอกเลยบอกแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อืมขอบคุณค่ะนี่ขอบคุณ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 มากๆเลยนะคะ ลูกสาวครับลูกสาว คุณหมอจอมนวด อืม ไปละครับพี่น้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ